คู่หนึ่งเท่าไหร่ครับป้าแจ้ว
ก็ให้ราคา 4,000 บาท
เอางี้ไหมป้าแจ้วผมไลฟ์สดแบ่งปัน FC แล้วกันเช่าไปบูชาถ้าวันนี้หมด50คู่ก็คือเงินทำบุญ 100,000 บาทนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับวันนี้ผมเอ็มหัตถ์เทพนะครับก็ จะมาเช่าพระ ป้าแจ้วนะครับเดี๋ยวผมสวัสดีป้าแจ้วก่อนป้าแจ้วสวัสดีครับป้าแจ้วเนี่ยก็จริงๆแล้วเนี่ยเป็นลูกศิษย์หลวงปู่โต๊ะนะครับป้าแจ้วท่านก็จริงๆประจำอยู่ที่วัดประดู่ฉิมพีเนาะก็ช่วยทางวัดนะครับในเรื่องของการจัดดอกไม้ธูปเทียนนะฮะถ้าใครไปที่วัดเนี่ยจะเห็นป้าแจ้วนะครับช่วยที่วัดอยู่นะฮะก็ถือว่าเป็นลูกศิษย์หลวงปู่โต๊ะในช่วงยุคนั้นๆเลยนะที่ได้กดพิมพ์พระหลวงปู่ด้วยนะป้าแจ้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เคยกดพิมพ์พระหลวงปู่ที่เป็นพระแท้ๆที่เราสะสมกันมาด้วยนะครับก็ถือว่าวันนี้นะฮะได้เจอป้าแจ้วก็โชคดีมากๆนะครับป้าแจ้วเนี่ยนำพระที่เป็นของหลวงปู่โต๊ะนะครับก็จะมาแบ่งให้ผมเนี่ยเช่าบูชานะครับป้าแจ้วก็บอกว่าพระชุดนี้เป็นพระปี 2541ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ 41 ค่ะ
41นี่คือรุ่นอะไรครับ
111 ปี
111ปี
ค่ะ
อุ้ยก็20กว่าปีนะป้าแจ้ว
ใช่ค่ะ
แล้วก็เห็นบอกว่าเป็นตะกรุดทองคำคู่
ใช่ค่ะ
เพื่อไม่เสียเวลาผมดูเลยแล้วกัน
ค่ะ
ขอโทษนะครับ
เปิดดูเลยค่ะ
ก็จะมีถุงที่เป็นจัมโบ้นะฮะแล้วก็อีกถุงหนึ่งจะเป็นพิมพ์คล้ายๆปลดหนี้ไหม
ปลดหนี้ค่ะ
อ๋อเขาเรียกแทนจัมโบ้กับปลดหนี้เลยเหรอฮะ
ค่ะ
อ๋อ โอเคครับก็เดี๋ยวผมลองดูแล้วกันนะฮะ
อันนี้ก็อย่างที่ บอกก็เคยคุยกับน้องเอ็มไว้นะคะว่าน้องเอ็มจะทำบุญ
ครับ อ๋อครับ
ใช่ไหมคะน้องเอ็มจะทำบุญป้าก็เลยคิดว่าน้องเอ็มก็เป็นสายบุญเหมือนกัน
ครับ
ก็เลยไปเอาของคนที่เขาเช่าไปเมื่อสมัยนั้น
พระชุดนี้เนี่ยป้าแจ้ว นำมาจาก คนที่เคยเช่าไปเมื่อ 20 ปีแล้ว
เคยเช่าไป ใช่ค่ะ
โอ้ เท่าที่ผมดูนะครับคือพระรุ่นนี้เนี่ยตรงบริเวณตรงพุงอ่ะเขาจะมีเหมือนเป็นก้อนมวลสารนะครับคือป้าแจ้วได้แจ้งมาว่าก้อนนี้จริงๆเป็นก้อนอธิธาตของหลวงปู่โต๊ะนะครับที่ทางวัดได้เก็บมาส่วนหนึ่งเนาะแล้วก็ได้มีการบรรจุลงไปในพระรุ่นนี้นะครับถามว่ามีทุกองค์ไหมมีทุกองค์ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ไม่ทุกองค์นะคะจะเป็นรุ่นที่มีอัฐิกับรุ่นที่ไม่มีอัฐิ
อ๋อแสดงว่าไม่มีทุกองค์
ไม่ทุกองค์
โอ้ยถือว่าชุดนี้โชคดีมากนะครับมีอัฐิธาตุของหลวงปู่โต๊ะทุกองค์เลยนะ ตอนนี้เนี่ยอัฐิหลวงปู่หายากมากนะครับและเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยนะฮะ
หายากมาก
เส้นเกศาป้าแจ้วไปอยู่ในพระปิดตาของท่านนะฮะ
ค่ะ
ปกติเล่นกันหมื่นสองหมื่นราคากระโดดไปเลยฮะ 3-4 หมื่นเพราะด้วยความที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของท่านติดตัวเนี่ยติดอยู่ในองค์พระ
ค่ะ ใช่ ใช่
ทำให้ราคาพุ่งขึ้นเลย
ใช่
ผมว่าชุดนี้นะฮะ เป็นของดีนะครับอย่างนี้ป้าแจ้วเนี่ย มาแบ่งให้ผมเนี่ยคู่หนึ่งเท่าไหร่ครับป้าแจ้ว
ก็ให้ราคา 4,000 บาท
คู่หนึ่ง 4,000 โอ้โหก็ถือว่าราคาไม่แพงเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ราคาไม่แพงเลยนะฮะลองคิดดูนะครับปี41นะฮะตอนนี้ปี65เนอะก็ผ่านมาประมาณ24 ปีนะฮะ
24 ปี ค่ะ
1,000 บาทโอ้โหไม่ได้แพงเลยนะคุณป้านะ
ค่ะ
ก็ถือว่าแบ่งกันไป
แบ่งกันถือว่าแบ่งบุญกัน
แบ่งบุญกันไปนั้นเดี๋ยวเรามาเรียงพระก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะมาเฉลยแล้วกันว่าวันนี้นะครับผมจะมาทำอะไรต่อไปนะฮะ
ค่ะ
โอ้โหต้องบอกว่าเก่ามากๆนะฮะนี่ดูจากถุงนะครับ เราจะรู้เลยว่าพระชุดนี้นะฮะต้องผ่านระยะเวลามาหลายสิบปีพอสมควรนะครับก็ สังเกตนะฮะถุงเก่ามากๆนะครับ
หลวงปู่ท่านได้บอกกับท่านเจ้าวาดยุคนั้นว่า ทำให้เยอะๆนะ พระเราจะดังทั่วโลก
โอ้หลวงปู่พูดอย่างนี้เลยฮะ
ใช่ค่ะแต่พวกเราตีโจทย์กันไม่เป็นเองให้ทำปิดตาเนี่ยค่ะปิดตาจัมโบ้ 2กับปลดหนี้อะไรเนี่ย เงินล้านอะไรให้ทำเยอะๆนะความมหัศจรรย์ที่ท่านพูดขึ้นมาเองอะค่ะ
ให้ ทำมาเยอะนะ อ๋อคือเมื่อก่อนท่านไม่ได้บอกให้สร้างแค่เอาจัมโบ้2เอา 30,000 กว่าองค์เกสรเอา 3,000 กว่าองค์พอท่านไม่ได้พูดนะฮะ
ไม่
เอาแล้วจริงๆใครเป็นคนกำหนดนะฮะ
หลวงพ่อท่านเจ้าคุณที่เป็นเจ้าอาวาสปัจจุบันนั้น
อ๋อก็คือเป็นคนกำหนดเองว่าจะเท่าไหร่เท่าไหร่ดีโอ้
ท่านสร้างเอง ค่ะ ค่ะ
ไม่น่าเชื่อนะครับเหมือนหลวงปู่ท่านมีญาณแบบ
ใช่ มียาน
อย่างรู้ล่วงหน้าว่าพระท่านจะดังมากๆปัจจุบันนี้นะครับจีนฮ่องกงสิงคโปร์มาเลนะครับไม่ต้องห่วงเลยฮะตอนนี้มีประเทศลาวเวียดนามเพิ่มอีกนะครับชื่นชอบมากพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะนะครับ
เทศแรกเลยที่เข้ามาเช่าพระหลวงปู่อเมริกันค่ะ
อเมริกาเนี่ยชอบพระเครื่องเหรอคุณป้า
ค่ะ ค่ะ สายบุญสายพุทธเขาจะมาเช่า
เอาอย่างนี้ป้าแจ้ว คู่หนึ่ง 4,000 ใช่ไหมฮะถ้า50คู่ก็ประมาณ4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20เท่าไหร่ครับป้าแจ้ว
200,000
200,000นะครับโอเคครับเดี๋ยวผมจ่ายเงินป้าแจ้วก่อนแล้วกันคุยกันง่ายๆ 200,000 บาทนะครับเดี๋ยวผมให้ป้าแจ้วก่อนนะครับ
ค่ะ
กับวัตถุมงคลชุดนี้นะครับขอบคุณมากครับจริงๆเนี่ยพระที่ได้มานะฮะผมเนี่ยจะเอาไปทำบุญนะครับแต่ด้วยความที่ว่าถ้าเรามีวัตถุมงคลของหลวงปู่โต๊ะที่เป็นรุ่นเก่าอ่ะป้าแจ้วแพงแล้ว
ค่ะ แพงแล้ว
FC บางท่านบอกผมมีงบหลักพันผมก็ เช่าไม่ไหวเอางี้ไหมป้าแจ้วผมไลฟ์สดแบ่งปัน FC แล้วกันเช่าไปบูชา
ค่ะ ค่ะ
เอางี้ป้าแจ้ว เอาง่ายๆแล้วกันซื้อป้าแจ้ว 4,000 ชุดหนึ่ง 6,000 ก็ 2,000 ถ้า 2,000 ปุ๊บ ถ้าสมมุติเราปล่อยได้50ชุดก็เป็นเงินทั้งหมด 100,000 บาทเราให้วัดเลย เอาไหม เดี๋ยวป้าแจ้วอยู่ผมนะป้าแจ้วช่วยผมด้วยนะเดี๋ยวไลฟ์สดเลยแล้วกันเพื่อไม่เสียเวลานะครับ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ FC นะฮะใครเข้ามาก็กล่าวทักทายกันสักครู่หนึ่งนะครับที่ไลฟ์สดตอนนี้นะครับผมก็จะมีพระเครื่องนะครับมาแบ่งปันให้ทุกท่านนะฮะผมมีพระอยู่ประมาณ2ถาดนี้นะครับให้ดูกันก่อนนะฮะมีพระอยู่2ถาดนะฮะซึ่งเดี๋ยววันนี้จะมาแบ่งปัน FC นะครับก็ในระหว่างที่กำลังไลฟ์สดเนี่ยก็จะมีการทำคอนเทนต์ไปด้วยนะครับคุยกับป้าแจ้วนิดนึงแล้วกันนี่นะฮะนี่เป็นบรรยากาศสดๆนะฮะ
ค่ะ อันนี้ก็น้องเอ็มได้คุยนะคะว่าอยากจะได้พระที่เอามาให้ FC ร่วมทำบุญ กันนะคะ ก็ป้าก็เลยบอกว่าของเก่านะมันไม่มีแล้วก็มีก็คือ20กว่าปีอะค่ะ
คู่นี้นะครับ ราคาที่ผมเช่าป้าแจ้วมา 4,000 บาทนะฮะก็จะประกอบไปด้วยจัมโบ้นะครับกับเป็นปลดหนี้นะฮะ
ค่ะ
แบบนี้นะครับมีทั้งหมด50คู่100องค์นะฮะ50คู่100องค์ผมเช่ามาตอนนี้นะฮะคู่หนึ่ง 4,000 ถ้าใครสนใจนะฮะพิมพ์ปิดนะครับตามด้วย 6,000 มีอยู่50คู่ถ้าหมดก็คือหมดรายได้หักจาก 2,000 เอาให้วัดหมดเลยนะฮะแล้วเดี๋ยวผมจะไปมอบเองนะครับแล้วจะเขียนใบอนุโมทนามาด้วยนะฮะ ถ้าชอบพิมพ์ปิดนะครับตามด้วย 6,000 นะฮะถ้าวันนี้หมด50คู่ก็คือเงินทำบุญ 100,000 บาทนะครับโอ้โหถือว่าวันนี้นะฮะ ผมกับป้าแจ้วเนี่ยเป็นเหมือนสะพานบุญนะครับให้กับ FC นะครับถ้าชอบเรียนเชิญเลยฮะ
ต่อไปอัฐิหาไม่ได้แล้วค่ะ
ต่อไปจะหาอัฐิยากมากๆนะครับใครที่ปิดไปนะครับคือผมทำคอนเทนต์ด้วยนะฮะก็จะมีชื่อทุกท่านนะครับที่ปิดไปเนี่ยขึ้นใน YouTube ด้วยนะฮะก็อนุโมทนาสาธุด้วยรักลองเช็คให้หน่อยว่าหมดหรือยัง เต็มแล้วใช่ไหมโอเคครับนะผมกลับ กล้องก่อน
โอ้สาธุสาธุสาธุ ดูสิยังไม่ได้ไปไหนเลยหมดแล้ว
โอเคนะครับก็ตอนนี้พี่ๆ FC ทุกท่านครับตอนนี้พระหมดแล้วนะครับก็คือเต็มแล้วผมกับป้าแจวก็ขอบคุณมากครับก็
ขอบคุณมากค่ะ
ขออนุโมทนาสาธุนะฮะ
สาธุนะคะทุกๆคนค่ะ
ครับผม ผมขอบคุณมากครับป้าแจ้วครับสวัสดี FC หน่อยฮะ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณทุกๆคนนะคะ
โอ้ยโอเค เรียบร้อยนะครับเมื่อกี้ผมไลฟ์สดเนี่ยก็แป๊บเดียวนะครับ หมดไปเลยนะครับทั้งหมด50คู่ก็คือ100องค์นะครับก็เงินทั้งหมดที่ได้เนี่ยน่าจะประมาณ 100,000 บาทนะครับเดี๋ยวผมจะไปมอบให้ที่วัดประดู่ฉิมพีนะฮะก็เดี๋ยวถึงวัดถ่ายคลิปให้ดูอีกหนึ่งทีนะฮะสิ่งที่ได้รับประโยชน์มากที่สุดคือวัดประดู่ฉิมพี
วัดประดู่ชิมพี
ไม่ใช่เราสองคน
ใช่ค่ะ
เราเป็นแค่
สะพานบุญ
สะพานบุญต้องขอบคุณป้าแจ๋วมากๆนะครับที่มาเดินทางเข้ามานะครับที่
ค่ะ ก็ต้องขอบคุณน้องเอ็มด้วย
ครับผมยินดีมากๆครับ
นะคะที่ช่วยกัน
ครับผม
ให้ วัดประดู่เราได้ซ่อมโบสถ์
ได้ครับผม
สำเร็จนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับขอบคุณป้าแจ๋วเช่นเดียวกันครับขอบคุณครับโอเคครับในครั้งหน้านะครับผมจะมีคอนเทนต์อะไรอีกนะครับอย่าลืมฝากติดตามกันนะฮะและใน
ค่ะ
YouTube นะครับก็ตอนนี้นะครับก็จะมีคนติดตามถึง 400,000 แล้วนะฮะโอ้โหเหลืออีกนิดเดียวประมาณเท่าไหร่นะรัก
340,000
โอ้โหไม่นิดแล้วเยอะแล้วนะ ก็ช่วยกันทำให้มันเหลือนิดนึงแล้วกัน โอเคฮะฝากกดติดตามด้วยนะครับในช่อง YouTube เอ็มหัตถ์เทพ FC นะฮะก็วันนี้ผมเอ็มหัตถ์เทพแล้วก็ป้าแจ้วนะครับขออนุญาตลาไปก่อน
ค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่วัดประดู่ฉิมพีนะครับก็ตามที่คุยกันไว้เลยว่า รายได้หลังจากที่เราปล่อยพระในไลฟ์สดเนี่ยก็จะมาทำบุญกันนะครับก่อนอื่นแล้วกันเราจะขึ้นไปไหว้หลวงปู่โต๊ะก่อนนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับให้กับชีวิตและครอบครัวนะฮะเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็จะเอาเงินนะครับไปมอบให้หลวงพ่อกันนะอ่ะไปขึ้นไปไหว้หลวงปู่กันฮะ ครับหลวงพี่เข็มครับหลังจากที่ผมเนี่ยได้ทำไลฟ์สดเนาะก็ มีการแบ่งปันพระนำกำไรส่วนที่ได้มาคือ 100,000 บาทก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมอบให้กับหลวงพี่เข็มนะครับก็เป็นตัวแทนของวัดประดู่ฉิมพีนะฮะก็เดี๋ยวครับขออนุโมทนาสาธุเลยครับครับหลวงพี่เข็มครับ
สาธุครับสาธุ
ครับครับผม
ขออนุโมทนากับคุณเอ็มแล้วก็ญาติสหายธรรมของคุณเอ็มแล้วก็แฟนเพจของคุณเอ็มที่ได้ร่วมกัน นำปัจจัยส่วนนี้มา ให้วัดประดู่ชิมพีซึ่งทางวัดประดู่ชิมพีก็มีวัตถุประสงค์ที่จะนำปัจจัยส่วนนี้ ไปบูรณะพระอุโบสถต่อไปแล้วก็ขอโมทนาด้วย ก็ขอ ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับพรสืบต่อไป
ก็ขอให้ผลบุญกุศลในวันนี้นะครับ ก็ให้แด่พี่ๆ FC ทุกท่านนะครับที่ร่วมงานบุญในวันนี้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ
สาธุอนุโมทนา
ครับ